อันเนี้ยเป็นโลที่ถ่ายในรถ แล้วเขาก็เลยขึง green screen รถ เพื่อให้รถมันดูเหมือนวิ่งอยู่
อืม
อ่ะแล้วค่อยไปตัดต่อเอา
อืม
ในรถมีนักแสดงอยู่สามคนรวมผมด้วย ซึ่งปกติแล้วเวลาถ่ายทำครับผม เราจะต้องเงียบมากเนาะเวลามีเสียงมอไซค์เสียงเครื่องบินบินผ่านอะไรเขาก็จะสั่ง
อืม
cut
cut cut
เสียงไม่ได้เสียงไม่ได้
ใช่
cut cut โอ้โหโคตรรำคาญเลยอะโอ้เหนื่อยนะกูจะได้แต่ละฉากอะ
เดี๋ยวเสียงมันจะเข้า จริง
cut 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 หมาหมาใคร
เอา จริงครับผมเวลาเสียงหมาเห่าก็ต้อง
เออ
cut ก่อน
ใช
เออ
เดี๋ยว่เสียงเข้าไมค์ก็ถ่ายต่อไม่ได้ หรือถ้าเสียงเข้าเราก็จะหยุดแป๊บนึง
อ่า
เลย keep roll เพื่อรอให้แบบเสียงหายไปก่อนเราค่อยเล่นต่อ
อืม
อ่า continue โอ้โหยาก
จริงครับผม ซึ่งอันเนี้ยเราก็ถ่ายกันในรถ เราก็ต่อ dialogue กันไปปกติละ ซึ่ง dialogue ที่เราต่อเนี่ย มันก็คือการคุยกันสามคนปกติทั่วไป
อืม
แต่สักแต่สักพักหนึ่งตอนที่เราเริ่มถ่ายจริงอ่ะ เราต่อ dialogue กันอยู่สามคน แล้วจู่ๆมันมีเสียงเป็นเสียงหัวเราะครับผม เสียงหัวเราะของผู้ชาย เสียงหัวเราะธรรมดาแบบ
หนาๆเงี้ยโอ้โห
เสียงแบบต่ำๆหัวเราะแบบสะใจอ่ะหัวเราะแบบ <laughs> ซึ่งได้ยินกันหมดสามคนในรถเลยครับ แล้วพวกผมก็เลยเงียบเพื่อให้เสียงมันเงียบไปก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเสียงมันเข้าไมค์ผมก็คิดว่าคงแบบลูกเต้าเหล่าใครก็คงหัวเราะละมั้งก็ไม่มีอะไรหรอก
อ่า กำลังแสดงอยู่อยู่เสียงแทรกมาปุ๊บทุกคนเงียบ
อืม
ก็เลย แล้วก็ต่อ dialogue ต่อจนจบซีน แล้วพอผู้กำกับสั่ง cut ปุ๊บผู้กำกับบอกว่าได้ผ่าน เราก็อ้าวพี่ เสียงไม่เข้าเหรอ ทำเราสามคนถามพร้อมกันเลยว่าเสียงมันไม่เข้าเหรอครับ มันผ่านได้ยังไง พี่บอกไม่เห็นมีเสียงอะไรเลย
มอนิเตอร์ไม่ได้ยิน
แต่ว่าในซีน
มอนิเตอร์บอกไม่มีอะไรได้ยินเลย
ในซีนนั้นมีนักแสดงเป็นผู้ชายเสียงแบบผู้ชายวัย สูงวัยอะไรอย่างงี้ไหมไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับมันเป็นซีนถ่ายในรถที่พวกผมสามคนนั่งกันอยู่ เป็นนักเรียนสามคนนั่งกันอยู่ในรถ ไม่มีผู้สูงวัยใด ๆ
อืม
แล้วผู้กำกับก็บอกว่าก็ดีนี่นึกว่า take time
เฮ้ย
นึกว่าแค่ take time กับบทก็เลยเว้นเว้นแบบเงียบๆไปแป๊บหนึ่งเออพี่ผมได้ยินเสียงหัวเราะกันสามคนเลย
อ๋อ
ผมก็เลยเงียบกัน
คือสถานการณ์หน้าเซตอะกับมอนิเตอร์เนี่ยมันไม่เหมือนกันมอนิเตอร์เราก็คือเห็นการแสดงเกิดขึ้นแต่ไม่ได้ยิน
อืม
อืม
เสียง
ใช
แต่มีแต่หน้าเซตสามคนที่ได้ยินเสียง
่
โอ
ใช่
แล้วแล้วถามกันไหม
้
ถามผมผมพวกผมสามคนคือเริ่มสติแตกแล้วเพราะถามทีมงานเหมือนกันว่าได้ยินเสียงไหมพี่ได้ยินเสียงไหมจนไปถามจนให้เขาแบบไปขอ playback ด้วยว่า
อืม
มันมีเสียงจริงๆไหมเสียงมันเข้าไมค์ไหม
เออ
สรุปไม่มี
อื
หุ
ม
แล้วพวกเราหยุดอะไรกัน
ย
แล้วพวกผมสามคนได้ยินพร้อมกันว่า <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า
จากข้างนอกรถ
แล้วตอนนั้นบทบทมันคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะ
ตะโกนเข้ามา บทคุยปกติเลยครับ ว่าจะไปเรียนพิเศษกัน
อืม
ธรรมดา ไม่ได้เป็นแบบเรื่องน่ากลัวอะไรด้วย
อืม เราก็มีเสียงมา
ผมก็เลยแบบ
แต่ว่า
อันนี้เป็นซีนตอนต้นเรื่องวะ
ใช่ครับเป็นซีนต้นเรื่อง
ได้ดูแหละไม่รู้เขาเอา
เออ
น่าจะได้ดูแหละจริง
เทคไม่รู้จะได้เทคนั้นหรือเปล่าใช้เทคนั้นหรือเปล่า
เออเขาจะใช้เทคนั้นหรือเปล่าอ่ะ
ต้องใช้ครับมันมี take เดียวมันไม่ได้ทำ take อื่น
อ๋อเหรอเทคเดียว
อ๋อ
พี่ออสเอา take นั้นเลยจนผมก็งงเหมือนกันว่าเอาเอาพี่เสียงมันไม่เข้าจริงๆอ่ะ
เลยเหรอ
ซ้อมแต่เอาแต่ก็ซ้อมแบบแบบแบบ record ไปด้วย
ใช่
ก็เอาเลย
ผมก็งงเหมือนกันว่าเสียงใครวะ
คุณผมว่าแบบไม่ธรรมดาแล้วเออพวกคุณต้องทำบุญกันเลย
จริงๆตอนไปโปรโมทเราก็จะแอบจะมีบอกทุกคนที่ไปดูหนังครับว่ามี challenge พี่วันนะครับลองนับนักแสดงดูว่า <laughs> มาครบกันหรือเปล่าหรือได้เกิน
ใช่ใช่เพราะเราโปรโมทเราต้องเอ่ยถึงเขาด้วยหรือเปล่า
อืม
ใช่
แต่เมื่อกี้ที่ที่หลังไมค์ที่คุยกันบอกว่าอะไรนะแบบพี่ๆเอ็กซ์ตร้า
อ่า
ที่มาอะไรนะคะเล่าเล่าได้ไหมคะหน้าไมค์
วันนั้นเป็นวันก่อนที่ผมจะเจอแล้วก็เป็นวันก่อนของพี่หญิงอีกเพราะว่าโลนั้นเอ่อเป็นวันแรกเลยครับที่ใช้โลนั้น
อืม
ก็เขานัดนักแสดงสมทบมาสิบคนเป็นนักเรียนนั่นแหละครับเป็นซีนในห้องเรียน
อืม ค่ะ
เขาก็เรียกขึ้นไปบนห้องเรียน
อืม
แล้วพอถ่ายออกมา <laughs> มันนับดูแล้วมันเกินสิบหัว
ซึ่งอันนี้คือถ่ายติดด้วยติดปะ
ไม่แน่ใจว่าได้ใช้ไหม
ติดเหรอ
ติดใช่ไหม
อุ้ย
ก็ไปแอบนับกันแล้วกันครับว่าครบหรือเปล่า
แล้ว กลม กลมกลืนไหมกลมกลืนไหมแบบชุดชุดอะไรเข้าไปกับเราได้ไหม
ใช่พี่เขาก็คือแต่งเป็นนักเรียนก็คือแต่งเป็นนักเรียนเลย
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X